สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาดูในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเรายังอยู่ในบทที่ 11 นะคะ เรื่องของส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ วันนี้เราจะมาดูเนื้อหานะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ ภาษาพาทีเล่มนี้เลยนะคะ นักเรียนหน้าที่ 143 นะคะ ในเรื่องของคำสรรพนามนะคะ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในเรื่องของคำสรรพนาม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ครูผู้สอนครู Manasikan Suttaluang ค่ะ เรามาดูเนื้อหากันก่อนนะคะคำสรรพนาม คำสรรพนามก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทนะคะ แต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นี้นะคะเราจะมารู้จักบุรุษสรรพนามกันก่อนนะคะ บุรุษสรรพนามคืออะไร บุรุษสรรพนามคืออะไร ก็คือคำที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ หรือสิ่งที่กล่าวถึงนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคน สัตว์ และสิ่งของนะคะ อย่างเช่น ฉัน ฉัน เธอ ผม คุณ เขา เรา มัน เป็นต้นนะคะมาดูนะคะ บุรุษสรรพนาม ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ 3 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 ก็คือ บุรุษที่1เนาะสรรพนามบุรุษที่1ก็คือแทนผู้พูด ผู้พูดก็คือครู สมมติว่าครูพูดครูเป็นผู้พูดนะคะสรรพนามบุรุษที่2ก็คือแทนผู้ฟังแทนผู้ฟัง และสรรพนามบุรุษที่3นะคะก็คือแทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะจำให้ดีนะคะสรรพนามนะคะก็คือคำที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะมาดูต่อนะคะ บุรุษสรรพนามนะคะ บุรุษที่1นะบุรุษสรรพนามบุรุษที่1ก็จะใช้แทนนะคะคำที่ใช้แทนก็จะมีคำว่า ดิฉัน ฉัน ผม กระผมเราข้าพเจ้านะคะเนี่ยคือคำที่ใช้แทนนะคะ แทนตัวฉันเองเนี่ยแทนตัวผู้พูดเองเนี่ยนะคะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันกำลังซื้อขนมที่ตลาด นักเรียนเจอประโยคนี้ครูถามว่า บุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือคำว่าอะไร นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ บุรุษสรรพนามหรือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเนี่ยก็คือคำว่า ฉันใช่ไหมคะเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเพราะฉันเนี่ยแทนผู้พูด ฉันกำลังซื้อขนมที่ตลาดก็คือฉันพูดเองนะคะ ถัดมานะคะดูต่อ สรรพนาม บุรุษที่สอง ก็จะแทนผู้ อะไร แทนผู้ฟังนะคะ บุรุษที่สองจะแทนผู้ฟังคำที่ใช้แทนก็จะมีคำว่าเธอคุณท่านนะคะอย่างเช่นประโยคตัวอย่างประโยคเธอไม่สบายใช่ไหม คำว่าเธอนะคะก็จะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองก็คือแทนผู้ฟังเธอไม่สบายใช่ไหม นะคะ เหมือนเราถามเขาว่าเธอไม่สบายใช่ไหม ถัดมานะคะบุรุษสรรพนามบุรุษที่สามนะคะคำที่ใช้แทนก็จะมีคำว่า เขาท่านมันนะคะแต่จำไว้นะคะคำว่ามันนี้นะคะเราจะใช้แทนสัตว์และสิ่งของเท่านั้นนะคะเราจะใช้คำว่ามันเนี่ยแทนคนได้ไหมไม่ได้นะคะมันถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพเนาะ ฟังแล้วมันดูขัดขัดหูนะคะ ฟังดูแล้วมันไม่สุภาพไม่ไพเราะนะคะมันเนี่ยจะใช้กับสัตว์กับสิ่งของเท่านั้น เหมือนอย่างเช่นเห็นเพื่อนเดินมาแต่ไกล นั่นมันไปตรงนู้นแล้วเนี่ยไปชี้เพื่อนว่ามันอย่างเงี้ยใช้คำว่ามันแทนมันก็ฟังดูแล้วมันไม่สุภาพนะคะไม่เหมาะสมเนาะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะอย่างเช่น พวกเขาอยู่ห้องเดียวกัน พวกเขาอยู่ห้องเดียวกัน คำไหนคะ นักเรียนคิดว่าคำไหนจะเป็นสรรพนามบุรุษที่สาม ก็คือคำว่าพวกเขานะคะพวกเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามสรรพนามบุรุษที่สามก็คือแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ โอเคเนาะ พอจะแยกได้แล้วนะคะ สรรพนามก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทเนาะ3ประเภท3ชนิดก็จะมีสรรพนามบุรุษที่1แทนผู้พูดสรรพนามบุรุษที่2แทนผู้ฟังและสรรพนามบุรุษที่3ก็คือแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะหรือสิ่งของที่เรากล่าวถึงนะคะจากนั้น มาดูต่อค่ะ ฝึกคิดฝึกทำคำสรรพนามเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ครูจะมีประโยคมาให้นะคะ ฉันเห็นมันคาบปลาตัวใหญ่ ฉันเห็นมันคาบปลาตัวใหญ่ มันในที่นี้นะคะ ก็แทนแมวนะคะแทนแมวเนาะ แทนแมวแมวเป็นสัตว์เราใช้มันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดู ว่าประโยคนี้มีสรรพนามกี่คำ จะมีอยู่สองคำนะคะ คือคำว่าฉันกับคำว่ามัน ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าประโยคนี้มีคำสรรพนามอยู่สองคำ เราก็ต้องแยกให้ได้ว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่ อะไรนะคะอย่างเช่นคำว่าฉัน ฉันเห็นมันคาบปลาตัวใหญ่ ฉัน ตัวฉันเนี่ยเป็นคนพูด เพราะฉะนั้นคำว่าฉันก็ เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนผู้พูดนะคะ ส่วนมันจะต้องเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ สรรพนามบุรุษที่3นะคะ แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงหรือสิ่งของที่ถูกกล่าวถึงนะคะ แยกให้ได้นะไม่ยากนะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ฉันไปเล่นกับเธอได้ไหม ฉันไปเล่นกับเธอได้ไหม ดูคำสรรพนามมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าฉันกับคำว่าเธอ พอเราหาคำสรรพนามได้แล้วเราก็มาแยกสิคะว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ ฉันแทนผู้พูดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ฉันไปเล่นกับเธอได้ไหม ฉันไปเล่นกับเธอได้ไหมเพราะฉะนั้นเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่ สองนะคะแทนผู้ฟัง ตอนนี้แยกได้แล้วนะพอจะแยกได้แล้วนะไม่ยากนะคะเรื่องคำสรรพนามเนาะ อันนี้ง่ายๆนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3อย่างน้อยจะต้องรู้จักนะคะคำสรรพนามเนาะบุรุษสรรพนาม สรรพนามบุรุษที่1 2 3บุรุษที่1แทนผู้ฟังบุรุษที่2แทนผู้ บุรุษที่1แทนผู้พูดโทษทีบุรุษที่1แทนผู้พูดบุรุษที่2แทนผู้ ฟังและบุรุษที่3แทน ผู้ที่ถูกกล่าวถึงหรือสิ่งของที่ถูกกล่าวถึงนะคะโอเคเนาะ ครูก็จะเริ่มมึนไปด้วย จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำใบงานนะคะใบงานชิ้นนี้นะคะให้ทำลงในสมุดนักเรียนก็หยิบสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะก็เขียนคำสั่งเนาะใบงาน จัดกลุ่มคำสรรพนามนะคะเขียนคำชี้แจงด้วยค่ะเนาะ ก็ ตรงนี้นะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าอ่านบทสนทนาต่างๆจากที่กำหนดให้แล้วหาคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามก็คือแทนผู้พูด ผู้ฟัง และแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ตรงนี้นะคะครูจะไม่ให้ครูจะไม่เอาบทอ่านอะไรให้นักเรียนอ่านและ นักเรียนก็เขียน อย่างข้อที่1ใช่ไหมสรรพนามแทนผู้พูด เราจะใช้สรรพนามคำว่าอะไรบ้างที่แทนผู้พูดอย่างเช่นคำว่าฉันดิฉันผมกระผมใช่ไหมนักเรียนก็เขียนไปเลย ถัดมาข้อที่2สรรพนามแทนผู้ฟังถ้าแทนผู้ฟังใช้คำว่าอะไรบ้าง เธอ ท่าน เขาใช่ไหมหนูก็เขียนไปเลย ข้อที่3สรรพนามแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ผู้ที่ถูกกล่าวถึงเราจะใช้สรรพนามว่าอะไรบ้าง อย่างเช่น ท่านก็ได้เขาก็ได้หรือ คำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรอีก พระองค์ได้ไหมพระองค์ก็ได้นะคะพระองค์เนี่ยเราก็ใช้เรียกพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะหรือใช้คำว่ามันก็ได้นะคะแต่คำว่ามันเนี่ยเราจะใช้กับสัตว์หรือสิ่งของเท่านั้นนะคะตรงนี้ไม่ยากเลยนักเรียนเนื้อหาในหนังสือหน้า143ก็มีนะคะนักเรียนก็ดูประกอบในการทำได้เลยนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เรื่องคำสรรพนามก็มีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ